สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารของนิโคลัส มิเคลสัน ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา และทีมชาติไทยชุดU23 ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สะเทือนแดนไก่งวงทีมดังแดนไก่งวงจ่อคว้าตัวนิโคลัส มิเคลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทยไปเสริมแกร่งให้กับทีม มีการเปิดเผยจากมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทย ว่าตอนนี้นิโคลัส มิเคลสันได้รับข้อเสนอจากทีมดังในยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่นิโคลัส มิเคลสันสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จัดไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ให้กับทีมชาติไทยในศึกคิงส์คัพ 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอในการซื้อตัวนิโคลัส มิเคลสันเป็นทีมในระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีก ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมดังกล่าวเป็นสโมสรเบซิกตัสทีมจอมโหดจากซูเปอร์ลีกของตุรกี ซึ่งเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ลีกของตุรกี ผ่านการคว้าแชมป์ลีกตุรกีมามากถึง 15 ครั้ง รองแชมป์ลีก 14 ครั้ง ประสบความสำเร็จมากมายในฟุตบอลถ้วยตุรกี ที่สำคัญเป็นทีมที่เล่นในระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกอีกด้วย และล่าสุดมีรายงานว่าแทรบซอนสปอร์ทีมยักษ์ใหญ่ของตุรกีอีกทีม ก็ให้ความสนใจในตัวนิโคลัส มิเคลสัน ซึ่งทางตลาดซื้อขายลีกตุรกีจะปิดลงภายในเที่ยงคืนวันนี้ ทรานสเฟอร์มาร์คเว็บไซต์ตลาดนักเตะโลกได้เปิดค่าตัวของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา หลังย้ายร่วมทีมโอเอชลูเวนสโมสรโอเอชลูเวนทีมชั้นนำในจูบิแลนโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียม ได้เปิดตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตาอย่างเป็นทางการ ล่าสุดทรานสเฟอร์มาร์คเว็บไซต์ตลาดนักเตะโลกได้เปิดค่าตัวของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา หลังย้ายร่วมทีมโอเอชลูเวนโดยค่าตัวของศุภณัฏฐ์ เหมือนตาอยู่ที่ 700,000 ยูโร และอาจพุ่งขึ้นอีกหากทำผลงานได้ดีกับสโมสร โดยสัญญาของศุภณัฏฐ์ เหมือนตากับโอเอชลูเวนจะหมดลงภายในวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2024 โดยทางสโมสรโอเอชลูเวนยืมตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจากบุรีรัมย์ด้วยสัญญา 1 ปีเต็ม เรามาคอยลุ้นกันว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ในชีวิตการค้าแข้งในลีกยุโรป เปิดเงื่อนไขทีมชาติไทยชุดU23 ชนะรวด 3 นัดอยู่โถ 3 ในการคัดโอลิมปิก ทีมชาติไทยชุดU23 สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เก็บ 9 คะแนนเต็มจากการชนะ 3 นัดรวด หลังจากที่ AFC ได้เปิดโถแบ่งสาย U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กาตาร์ปรากฏว่าทีมชาติไทยของพวกเราอยู่โถ 3 ร่วมกับจอร์แดน UAE และคูเวต ส่วนคู่ปรับตลอดกาลอย่างเวียดนามอยู่โถ 2 สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนื่องจาก AFC ไม่ได้อ้างอิงจากผลงานการแข่งขันรอบคัดเลือกแต่อย่างใด ซึ่งทาง AFC จะอ้างอิง U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายครั้งล่าสุด ฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุดปรากฏว่าทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะทีมชาติไทยของพวกเราตกรอบแรก ส่วนทีมชาติเวียดนามคู่ปรับตลอดกาลของทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายทำให้เวียดนามพวกเขาได้อยู่โถ 2 โถ 1 ประกอบไปด้วยกาตาร์เจ้าภาพ ซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน และญี่ปุ่น โถ 2 ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ อิรัก และเวียดนาม โถ 3 ประกอบไปด้วยไทย จอร์แดน UAE และคูเวต และโถสุดท้ายโถที่ 4 ประกอบไปด้วยมาเลเซีย ตาจิกิสถาน อินโดนีเซีย และจีน เรามาคอยลุ้นกันว่าทีมชาติไทยของพวกเราจะคว้าตั๋วโอลิมปิก ไปแข่งขันโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสได้หรือไม่